สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะ ที่ Ford RMA สาขาพระราม 4 ค่ะ วันนี้ส้มจะมารีวิวในส่วนของตัวรถให้ดูนะคะสำหรับเจ้า Ranger คันนี้ว่าลูกค้าเนี่ยได้แต่งอะไรไปบ้าง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ด้านแรกนะคะ สิ่งแรกก็คือตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะทำเป็นสีขาวตัดดำเงานะคะ กับตัวรถ พร้อมเพิ่มความโดดเด่นด้วยโลโก้มาตัวสีแดงค่ะ ติดตัวอักษรอะคริลิกค่ะคำว่า Ranger เป็นสีแดง ถัดลงมาจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า Ford FORD ค่ะ พร้อมด้วยไฟยาว 3 จุดค่ะ เสริมความหล่อด้วยครอบไฟหน้า เพิ่มความดุดันด้วยกันชนหน้าเหล็ก Outlander นะคะ มาพร้อมกับพวงโอเมก้าสีแดงทั้งสองพวง มีไฟตัดหมอกให้พร้อมค่ะ ถัดมาด้านข้างของเรานะคะ เพิ่มเติมความดุดันด้วยซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้ทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ เพื่อให้ตัดเฉดกับตัวสกู๊ปด้านบน ถัดลงมาค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กของซุดนะคะ แม็กขอบ 16 มาพร้อมกับยางโตโยค่ะ all terrain เหมือนกันหน้ายางจะอยู่ที่ 265/70 R16 ค่ะ ด้านบนเสริมความหล่อด้วยกันสาดถัดลงมาเบ้ารองมือค่ะ กันรอยนะคะ ตัวนี้ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ แบบมีไฟ สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ทรง Raptor ค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่น กันชนท้ายเหล็ก Outlander เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นแบบกันชนแบบมีไฟมาพร้อมห่วงโอเมก้า แล้วก็หมุดลากจูงค่ะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะออกรถนะคะ สามารถมาพบกับส้มได้ที่ Ford RMA สาขาพระราม 4 โปรโมชั่นแบบนี้ รถแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง 79,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันที่ Ford RMA สาขาพระราม 4 นะคะ